สวัสดีจ้า ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะ มื้อนี้จะพามาตลาดแลงอำเภอทุ่งฝนจ้า แนวอยู่แนวกินหลายค่ะจ้ะ กับข้าวอาหารทะเลนะคะ คนหลายหลายจ้ะ คนเยอะมากเลย เป็นตลาดที่คนเยอะมากเลยนะคะ แม่ติ๋มสิได้อิหยังกินเบิ่งกันจ้า ขอโทษนะคะ เอาสักสองถุงหน่อยจ้า เอาผลไม้
ผลไม้อันนึง อันนี้นึง
จ้า ผลไม้ด้วย อันนี้ด้วย ซื้อสลัด
20 บาท
จ้ะ ได้สลัดเลยนะคะ สลัด
ตรงนี้บ่ ครับ ครับ
ได้ค่ะ ได้ผลไม้นะคะ สลัด คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ จ้ะ แม่ค้าแม่ขายนี่ โอ้ ได้ขายดีครับจ้ะ ดูรองเท้าค่ะ รองเท้า คนเยอะหลายค่ะ คนมากเลย การเงินเดินสะพัดมากค่ะ เอาหยังมาขายอะไรขาย
10 บาท 10 บาทเลยจ้า สั่งให้เราได้จ้า
นี่ทอด มีต้มแซ่บด้วยนะคะ ต้มแซ่บ
ผมสิมาอีก
ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ
มาก็มา ตัวเขาก็ตายบ่แห้งแล้วติ พวกเขาเจ้าน้ำท่วมสองรอบสามรอบจนเขาตายก็มีเด้
ต้มแซ่บนะคะ
ต้มเด้อ 9 ขีดเนี่ย 270
อันนี้ของผู้ใดครับนี่ 230 บาท แม่ต้มปรุงได้บ่ เอาน้ำหลายบ่
ไปเลย
เอาตับด้วย
สั่งโลดแม่ สั่งพ่อเข้าใจแม่เพิ่นก็เฮ็ดให้แล้ว
แล้วก็เฮ็ดต้มแซ่บนะคะ น่าสนก็อยากกิน โอ้ยอย่าเป็นทีมยากอันนี้
เปลี่ยนอะไรนี่
ฮอดบ่งับให้ฮอดบ่อ้าปากให้เด้อ
โอ้แดดอ่ะ
นี่เพิ่นว่าเนี่ย
ถุงละ40จ้า
อันนี้
ถุงละโลกว่าพี่ ที่ดาสวนจ้า
เป็นตาแซ่บ
ได้แล้วแม่ ขอบคุณครับ230อันนี้210 บาทด้วยแม่
210 บาท ปรุงเลย
ไก่ตัวหนึ่ง100
ว้ายมือบิดบัง ต้มแซ่บต้มแซ่บค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้ม ของหวาน วันนี้แม่ติ๋มกินต้มแซ่บเลยค่ะ ต้มแซ่บต้มแซ่บ
แรงหูไฟ
สองเขียง คนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะมาก เรามากินต้มแซ่บกันจ้ะ คนหลายค่ะคนหลายค่ะ อำเภอทุ่งฝนนะคะ ตลาดนัดประจำวันศุกร์ นี่เป็นแนวขายดีๆจ้ะ โอ้คนเยอะนะคะเรียงคิวกันนะคะ
ขอบคุณครับ อันนี้ของแม่เฮ็ดตั้งไหนก่อนต้มแซ่บมันบ่
จ้าเฮ็ดคือกันจ้ะ ต้มแซ่บเลย
นี่ก็คือกันนี่เนาะ
จ้า ต้มแซ่บ มีแต่คนค่ะพี่น้องมีแต่คนมาซื้อของหลายคักมากค่ะตลาดทุ่งฝนนี่คนเยอะอีหลีค่ะ ยิ่งบรรยากาศดีนะคะฝนไม่ตกบรรยากาศดีมากคนมาหาซื้อมากินหลายค่ะ
เอาว่าขนม
ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ มากินต้มแซ่บนำกันเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์แม่ติ๋มนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ